ตอนนี้ไปก็ไปจับสังโยตัวที่สามศีลพตะปรามาตองสมเด็จพระรมาโลกนาถทรงตรัสว่าพระโสดาบันจะต้องมีศีลบริสุทธิ์สำหรับศีลบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังมีทั้งพระมีทั้งเนินมีทั้งครวัตในการอาศัยศีลก็จะต้องเป็นศีลเฉพาะของแต่ละเพศ พระคือสิข่ขาบทสองรอยี่สิบเจ็ดรวมทั้งอภิสมา,าจาร์ด้วยสำหรับชมนเนมีสิข่ขาบทสิบรวมทั้งเซคิย,ยวัตอีเจ็ดิบห้าเป็นแปดสิบห้าสำหรับครวาตก็ต้องมีสินห้าบริสุทธิ์รวมทั้งพรมิหารสีด้วยอย่างนี้จริงจะช่วยให้มีสินบริสุทธิ์น,นีสำหรับสิน เราเว้นกันแบบไหนทีนี่ที่จะขาดเรือไม่ขาดอยู่ที่เจตนาเป็นสำคัญเราต้องไม่มีเจตนาเพื่อทำลายชีวิตสัตว์หรือทรมานสัตว์ให้รับความลำบากความจริงการทรมานสัตว์ให้รับความลำบากไม่ถึงกับสิ้นขาดจะรู้สึกว่าสิ้นจะทะลุไปเสียแล้ว มันไม่ขาดแต่ว่ามันทะลุขานลงเข้าเราที่ไม่ขาดแต่เป็นรูปุนมันจะดีหลยเราะนั้นจริงควรยังัดเวีนเสียทั้งหมดคือทั้งไม่ทําให้ขาดด้วยแล้วก็ไม่ทําให้ทะลุด้วยคือไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็ไม่ทรมานสัตว์นอกจากไม่ฆ่าไม่ทรมานแล้วแล้วก็มีอารมณ์จิตเมตตาสงเคราะห์มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าสัตว์เรามสีสภาวะเสมอกัน คือม,มีความต้องการในความสุขไม่ต้องการในความทุกข์ต้องการในความเกื้อกูลซึ่งกันและกันแทนที่เราจะฆ่ากลับมีความไม่ตาความรักกรุณาความสงสารถาตมารูส้สึกสลดใจเห็นว่าท่านบุญใดศสนาความรังเกียจในสัตว์เห็นก็แล้วหนักใจมากแกะสลดใจมาก อันนี้เพราะอะไร,ระษัตว์กับเราเรากสัตว์มีสภาวะเหมือนกันมีความหิวมีความกระหายมีความต้องการทุกอย่างเหมือนกันไม่เมื่อความรู้สึกมันเหมือนกันอย่างนี้เราจะไปนั่งดังเกียดกันเพื่ออะไรล้วเกียดว่าร่างกายของสัตว์สกปรกอยากคายตำชาร่างกายของเราน่ะมันดีกว่าสัตว์ตรงไหน สัตว์มีอุจาระเราก็มีอุจาระสัตว์มีปัสสาวะเราก็มีปัสสาวะสัตว์มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเราก็มีเหมือนกันสัตว์กินของที่สดที่ข่าวเราก็กินของสดข่าวเหมือนกันสัตว์ต้องการเสพกามเราก็มีความปรารถนาในการเสพกามเหมือนกันแต่ว่าสัตว์ค่าคนน้อยแต่คนค่าสัตว์มาก สั์เบียดเบียนคนมีน้อยแต่คนเบียดเบียนสัตว์มากอย่างนี้ใครควรจะรังเกียจใครมนุษย์คือเราควรรังเกียจสัตว์หรือว่าสัตว์จะควรรังเกียจเรานั่งนลกนั่งพิจารณาดูให้ดีว่ามนุษย์ไม่ไดยกย่องตัวเองอยู่เสมอหรือว่าเป็นสัตว์ตัวเสริตแต่เมื่อแท้จริงๆแล้ววันหนึ่ง พวกปลาทปูปลาเล็กและปลาใหญ่ฆ่าคนตายกี่คนแม่คนฆ่าสัตว์ตายวันละกี่ตัวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วนางเราจะมานั่งดังเกียดสัตว์เพื่อประโยชน์อะไรแต่ยว่ากันไปเราเองติมันความร้ายกว่าสัตว์มากที่เราจะไม่พูดกันทนข้อนี้แล้วก็พูดกันเฉพาะในข้อที่ว่าเรา มีความต้องการไม่ตาปราณีสัตว์เราไม่รังเกียจในสัตว์ก็แล้วกันเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทร,รมานสัตว์มีความรู้สึกว่าสัตว์กับเราเป็นเพื่อนเกิดแก่คิบตายเหมือนกันางานนี้สบายใจดีไหมถ้าเราอยากจะฆ่าเขาถ้าเขาจะฆ่าเราเขาบ้างเราจะมีความรู้สึกยังไงเราไม่ต้องการสัตว์ตัวเล็กๆล็กเช่นอยู่ ขอเลือดเราหยดเดียวเราโกรธตีซะจนตายมีค่าของชีวิตของสัตว์ท่านยังไม่มีราคาค่าอังวดไม่มีใครรับรองชีวิตเสียเลยเป็นอันุว่าความร้ายแรงของคนมีความร้ายแรงยิ่งกว่าสัตว์ทำไมเราจะต้้งเป็นนั่งดังเกียจสัตว์ว่าเป็นสัตว์ชั้นเลวสัตว์เดือดฉันนะไปยกย่อมตอนเองว่ามนุษย์เป็นสัตว์ชั้นดีสัตว์ปรเสริฐหนักใจ ตอนนี้ขอพูดตรงตรงว่าหนักใจไม่ทราบว่าจะแก้ไขย,ยังไงใช่มีความรู้สึกดีไปกว่านี้เป็นอันว่าท่านัางหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีเราปฏิบัติเพื่อความเป็นประโยดาบบันเราก็ต้องมีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารไว้เป็นที่ตั้งเราก็ไม่ยอมทำลายชีวิตสัตว์ไม่ยอมกันแกล้งให้สัตว์ได้รับความลำบาก มีความปรบับริ่มใจเมื่อมีโอกาสได้สงเคราะห์ศัตว์ให้มีความสุขนี่เป็นข้อที่หนึ่งสำหรับศีลข้อที่สองข้อว่าอธินาทานการรักการขโมยทรัพย์สนินของบุคคลอื่นความจริงทรัพย์สนินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยแล้วก็มีชาวบ,บ้านที่ไหน,น ที่เคยประกาศทงหนังสือพิมพ์ประกาศทางวิทยุแจกใบปลิวและโฆษณาและขยายเสียงว่าทราบสิ่งของฉันมีมากขอท่านหลายจะมาช่วยกอบโกยทรัย์สินงของฉันไปโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจจะมีที่ไหนบ้างก็ได้อาจจะมาชีวิตอย่างน้อยแต่ว่าชีวิตที่เกิดมาผ่านมานี่ยังไม่เคยพบไม่เคยเห็น ก็เป็นอนุว่าเท่าดีทราบคนก็นดีใส่คนดีไม่ต้องการให้เรายื้อแย่งทรัพย์สินของเขาเรามีความรู้สึกเช่นใดเขาก็มีความรู้สึกเช่นนั้นมีความต้องการในทรัพย์สินของบุคคลอื่นเราจะทำลายด้วยวิธีไหนองค์สมเด็จเจ้จอมไตรรงตรับ การอยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นนั้นเป็นเรื่องจากความโลภเป็นสําคัญการที่เราจะทําลายความโลภให้หมดไปเราก็ต้องมีการให้ทานเป็นการต่อต้านกับความรู้สึกนั้นความรู้สึกอยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเป็นของตนเราไม่เอาละเราไม่ต้องการอยากได้ทรัพย์สินของเขา แต่ว่าเรากลับให้ทรัพย์สินของเราให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอืน่นนี่เป็นปฏิปทาเพื่อก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระโสดาบันเขียนว่าพระโสดาบันทุกท่านพอใจในการสงเคราะห์เป็นการทำลายโลภความโลภไม่มีความเสียอทียนอยากได้ทรัพย์สินสมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตนแต่ว่าพระโสดาบันอย่างร่ำรวย เรว่าการธรามากินโดยปกติท่านเรียกว่าสัมมาชีวะอันนี้พระพุทธเจ้าไม่ทรงตำหนิและไม่ทรงถือว่าเป็นความโลภความโลภในที่นี้เป็นการถือทรัพย์สินที่บุคคลอื่นให้โดยไม่ชอบทำเท่านั้นนี่การแก้ตัวนี้แก้โลภตัวนี้ก็ต้องการมีการให้ทานเป็นกำลัง การให้ทานที่จะมีขึ้นได้ก็อาศัยจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารนี่เป็นอนุภาพถ้าเรามีเมตตาความรักมีเมตตาความสงสารก็คมสินได้สองสีข่ขาบทแล้วต่อไปองค์สมเด็จะบติที่แก้วทรงแนะนำว่าโทษแห่งความทุกข์หรือเหตุแห่งความทุกข์ข้อที่สามในวา,ารเมสุมิช้าจายก,การละเมิดความรักในบุคคลอืน่น ข้อน,นี้เรามีความเข้าใจว่าแย่งสามีเขาแย่งปัญญาเขาเป็นการเมตสุเมชาการเติอนเมื่อแทนละองค์สาเร็จพระพิชิตามาลทรงจัดว่าสามีเขาก็ดีปัญญาเขาก็ดีลูกเขาก็ดีหลานเขาก็ดีเลงเขาก็ดีญาติเขาก็ดีคนรับใช้คนดีคนอยู่กับผู้บังคับบัญชาคนดี ทั้งหมดนี้ถ้าไปละเมิดโดยที่ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ปกครองเขาไม่รู้ปีดามันดาไม่รู้ไม่อนุญาตเขาผู้นั้นมีโทษเป็นการเมีอันนี้ต้องวัดให้หมดยินด,ดีแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียเท่านั้นยิงจะถูกต้องตามยงหวะแห่งการรักษาศินเพื่อความเป็นประโสดาบัน นี่ความรู้สึกอย่างนี้เราจะทำยังไงดีไม่ดีเห็นคู่ครองของบุคคลอื่นมันน่ารักน่าปราสนาน่าร่วมรักแใจจริงๆจะเป็นท่านชายก็ดีท่านหญิงก็ดีมันนึกถึงตัวเราก็แล้วกันว่าเขากับเราผู้เป็นเจ้าของย่อมมีความรู้สึกสเสมอกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาทำลายคนรักของเราและบ,บทตรยของเราโดยที่เราไม่เห็นชอบด้วยชั้นใดคนอื่นทั้งหลายเขาก็มีความรู้สึกชันนั้นอดใจยอมรับนะับเือิสิ่งลดกันใช้เมตตาความรักกรนะุณาความสงสารบุคคลผู้เป็นผู้ปกครองว่าเขากับเรามีความรู้สึกเหมือนกันในตอนนี้ท่านเรียกว่าสันโดษ ยินดีแต่เฉพาะคู่ครองของตัวตนนั้นหักอารมณ์ขมใจเข้าไว้เพื่อการสัมผัสระหว่างเพศไม่ได้สร้างให้คนมีความสุขตลอดการตลอดสมัยถ้าทาผิดจจงหวะเข้าไปล่วงละเมิดคนรักของบุคคลอื่นขเขาเข้าหรือทีอเ่เขาหวงแหงชีวิตจ่สัน้นตัวเองก็จะมีแต่ความเดือดร้อนข้อนี้องค์สมเด็จพระนิวทรีทรงแนะนําให้ละเสีย เราจะมีความสุขข้อดีสี่มุสาวาตองสมเด็จพระบรมโลกนนาถให้ปรารับว่าเราเองต้องการไหมมาคนอื่นเขาจะมาโกหกมดเท็จในเรื่องที่เราต้องการความจริงอันนี้ก็จะมองเห็นได้ว่าทั้ง่านชายและท่านหญิงก็ไม่มีไม่พึงปรารถนาเราไม่ต้องการชั้นใดเขาก็ไม่ต้องการชั้นนั้น นอกจากคำมโสาวาทวาจาที่ไม่ตรงกับความจริงแล้วองค์สมเด็จพระบรทิพแก้วให้ระง,งับโทษคำคือคำหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟังวาจาสอดเสียดยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นตด้ร้าวซึ่งกันและกัน,นเพอเอจอเดี๋ยวไหลวาจาที่ไร้ประโยชน์พู้ดแล้วไม่เกิดประโยชน์ท่าน,นี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงแนะนำให้ละเสีย เรื่องความว่าทิ้งทั้งหมดนี้เราเองเราก็ไม่ต้องการเมื่อเราไม่ต้องการแล้วใครเขาะจะต้องการข้อที่ห้าองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงแนะนำเป็ละจากการดื่มสุราเรมีไรตัวพราะว่าเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาทตั้งนี้เพราออะไรพระว่าตามปกติเราก็เมาอยู่แล้ว ถ้าเราไปดื่มสุรามีไรบริสาทมันจะฟันเฟือนทำลายทรัพย์สินที่เรามีอยู่โดยใช่เหตุและเป็นเหตุให้บุคคลอื่นเขาเหยียดหยามโดูถกดูหม่นคนดื่มสุรามีไรไม่เป็นที่นิยมของคนดียังมีอยู่บ้างก็สําหรับคนเลวเท่านั้นคือคนเลวเท่ากันเขาก็ดีเขาก็นิยมกันเองคนดีดีนี่เขาไม่นิยม พูดอย่างนี้คนจะไม่ถูกใจคนเดิมสุรายก็ช่างไรเลยเพูดกันจะเพราะบุคคลที่ต้องการความเป็นประสงน์ดาบันเท่านั้นสิ่งห้ารายการสําหรับครวาัตโอสมเด็จพระบรม,มโลก,กน,นาถถือว่าเป็นปกติสิ่งที่คนทุกคนต้องการสําหรับพระสําหรับเนงก็จงระวัง ท่านจงอย่าถือว่ามีสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดมีสินสิบหากว่ากินห้าสิขาบทใดสิขาบทหนึ่งท่านพลาดก็แสดงว่าสิขาบทสองร้อยี่สิบเจ็ดสิขาบทและแสดว่าสิขาบทสิบของท่านไม่มีเลยเพื่อของเล็กยังรักษาไม่ได้ของใหญ่จะรักษาได้ยังไงเป็นอันว่าท่านทั้งหลาย การที่จะเข้าถึงความเป็นประสงดาบันสิ่งสําคัญที่สุดก็คือศีลรักษาศีลเส้ไมน่นกงทำนองจิตให้ทรงอยู่เรามองดูเวลาสําหรับการที่จะพูดกันก็หมดแล้วต่อจากนี้ไปข้ารรดาสาวกของ,องสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงปฏิบัติตามประรมคาสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระชินวรแนะนำมาตามที่กล่าวแล้วจึงกว่าจะถึงการเวลาอันสมควรของท่าน